เป็นการใช้ระบบศาล ระบบขององค์กรที่สมมุติว่าตัวเองอิสระ เข้ามาจัดการทางการเมือง ซึ่งทำให้ประชาธิปไตยไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชน ก็มีการยุบพรรคในครั้งที่สอง และก็ยังมีความพยายามจะตีความอะไรอีกมากมาย แม้กระทั่งในอดีตใช้พจนานุกรมตีความก็ทำมาแล้ว ซึ่งมันไม่มีใครเขาทำกันในโลกนี้ สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นการฝ่ายหนึ่งเดินเดินสู้อยู่ในกรอบ อีกฝ่ายหนึ่งหักกรอบสู้ บางครั้ง ก็พูดอะไรไม่ได้มาก ก็ถูกกล่าวหากันไปกล่าวหามาโดยเฉพาะผม เพราะผมถูกกล่าวหาว่าไม่จงรักภักดี พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องย้อนดูประวัติผม ผมเป็นนักเรียนเตรียมทหาร รุ่นเดียวกับผู้บัญชาการทหารบกคนนี้แหละ ผมเป็นนักเรียนร้อยตำรวจ ต้องถามก่อนว่าพวกเราเนี่ยตอนเป็นนักเรียนเนี่ย มีใครสักคนไหม ที่คิดไม่จงรักภักดี และมีใครสักคนไหม ที่ไม่เคยปฏิญาณตน ว่าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วยิ่งกว่านั้นผมครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สมรสพระราชทาน แล้วก็ยังไป มาเป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายกรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรี ได้ทำงานถวายรับใช้เบื้องยุคลบาท ได้ตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถ ไปใน ที่ต่างๆ ได้ทรงได้เห็นการทรงงานอย่างเหน็ดเหนื่อย ผมมีความ จงรักภักดีที่ถวายงานทุกอย่าง ตามที่มีพระราชประสงค์ ด้วยความที่ มีความ จงรักภักดีตั้งแต่เด็กๆได้ตัดสินใจรับใช้ชาติตั้งแต่อายุสิบเจ็ดเป็นนักเรียนเตรียมทหาร เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย ผมกลับถูก กล่าวหา จนมาถึงการลอบฆ่าผม มีการลอบฆ่าผมสองครั้งครั้งหนึ่งที่ จังหวัดลำปาง แต่บังเอิญว่า ผมเปลี่ยน เปลี่ยนจังหวัดที่ไปจากเชียงรายแทนที่ผมจะเข้าลำปางผมเข้าเชียงใหม่ โดยที่ไม่รู้หรอกครับแต่ความบังเอิญ อีกครั้งหนึ่งก็ที่สนามหลวง ทั้งทั้งที่ผมเองเนี่ย ตั้งใจที่จะขึ้นปราศัยประมาณสองทุ่ม แต่กับปราศัยจบจบเร็ว การเตรียมการต่างๆก็เลยยังไม่ทันการ แล้วมาโดนเรื่องของ การวางระเบิดโดยใช้คาร์บอม หลังจากนั้นกระบวนการก็เล่นงานผมมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นการตั้ง บุคคลที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการเมืองผมมาสอบสวน แล้วก็กล่าวหาแล้วก็ ฟ้องร้องผมมาจนถึงทุกวันนี้ไม่รู้กี่คดี ผมโดนรังแกอย่างต่อเนื่องครับ แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้เห็นบอกว่ามีความพยายามที่จะถอนพาสปอร์ตผม คือสรุปแล้วว่า ผมไม่มีแม้กระทั่งหนังสือเดินทางอย่างนั้นหรือครับ ท่านเคยได้ยินภาษิตโบราณไหมครับ ที่เขาบอกว่าหมาจนตรอก คือเขาไล่หมาจนจนตรอกเนี่ย จนตรอกยังไงมันมียังมีตรอกอยู่นะครับ แต่ของผมนี่ตรอกยังไม่มีจะอยู่ จะเอาอย่างนั้นเลยเหรอครับ แล้วถามว่า ผมไม่เคยทำคุณงามความดีให้บ้านเมืองเลยหรือ ประชาชนเกลียดผมอย่างนั้นหรือ พี่น้องครับทั้งหมดมาคำเดียวครับ ไม่จงรักภักดี แต่ว่าผมถูกทำลายผมถูกกล่าวโน่นโน่นนี่ มันมันเจ็บฮะแต่ว่ามันไม่เท่าประเทศชาติวันนี้ ผมอยากให้นักการเมืองต่อสู้กัน ด้วยความดี ด้วยสิ่งที่แข่งกันทำให้ประชาชน น่าจะเป็นประโยชน์กว่าไหม หันหน้าเข้าหากันเถอะครับ วันนี้ พันธมิตรก็ กลับไปแล้ว พี่น้องเสื้อแดง ก็แสดงพลังให้เห็นว่า ไม่ชอบใจความไม่ยุติธรรม ไม่ชอบใจระบบสองมาตรฐานที่ทำอยู่ ไม่ชอบใจการแทรกแซงของทหารกับการเมือง ไม่ชอบใจการปฏิวัติในรูปแบบต่างๆ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยความจริง มันรู้ครับ ว่าใครทำอะไรอยู่ที่ไหนเบื้องหลังยังไง ใครสั่งใครใครเรียกใครไปพบใครเรียกไปกดดันใคร ผมอยากจะขอร้องครับว่า ถ้าเมื่อไหร่ไม่ปล่อยให้กลไกทำงาน ประเทศอยู่ไม่ได้หรอกครับ เมื่อไหร่ไม่ปล่อยให้ระบบยุติธรรม